สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มข่าวของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกันเลยนะครับ บุญโยกถอนตัว ผีเริ่มถกคว้ารูเบน เนเวสเติมกลาง โดยสื่อ SPORT สื่อเมืองดังของสเปนนะครับ ได้โหมข่าวว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยได้เริ่มกระบวนการในการเจรจาคว้าตัวรูเบน เนเวสนะครับกองกลางตัวเก่งของทีมวูฟแฮมตันนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเข้ามาเสริมทัพแล้ว โดยดาวเตะโปรตุเกสเนี่ยตกเป็นข่าวว่าจะย้ายออกจากถิ่นวูฟเนี่ยตั้งแต่หน้าร้อนนี้นะครับ เนื่องจากเขาเนี่ยกำลังจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยหมาป่าเนี่ยไม่ต้องการปล่อยตัวนักเตะออกไปนะครับ แต่ก็ต้องทำใจได้ยากนะครับ เพราะไม่อยากเสียเขาฟรีในปีหน้าเช่นเดียวกันนะครับ โดยสื่อเนี่ยได้อ้างว่าทีมอย่างบาร์เซโลนาในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนเนี่ยได้ตัดสินใจถอนให้ความสนใจตัวเนเวสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้ตัวนักเตะเนี่ยเริ่มเจรจาเกี่ยวกับการย้ายไปถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ทันทีนะครับ โดยเอริกเทนฮากเนี่ยกุนซือของปีศาจแดงเนี่ยอยากได้มิดฟิลด์มาเสริมทัพอีกนะครับ แม้ทีมเขาเนี่ยจะมีคาเซมิโร่ คริสเตียน อีริเซนและมาเซล ซาบิเซอร์นะครับที่ย้ายมาในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดนะครับ โดยรูเบน เนเวสเนี่ยย้ายมาค้าแข้งในถิ่นวูฟเนี่ยนานกว่า หก ปีแล้วนะครับ โดยเขาเนี่ยลงเล่นไปทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า นัดนะครับ พร้อมยิงไป ยี่สิบเก้า ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์นะครับผม สรุปแล้วเราต้องมาดูนะครับ หลังจากจบฤดูกาลนี้เนี่ย อนาคตของรูเบน เนเวสเนี่ยจะมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ แล้วทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยจะเปิดการเจรจาซื้อตัวรูเบน เนเวสทันทีเลยหรือไม่นะครับผม คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวที่แมนยูเริ่มถกคว้าตัวรูเบน เนเวสเนี่ยสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ